เขาเป็นแค่นักศึกษาธรรมดา จนไม่มีแม้แต่เงินจ่ายค่าเทอม แต่กลับแต่งงานกับหญิงชราวัย 70 ที่ร่ำรวยล้นฟ้าในเวลาเพียงข้ามคืน ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ในคืนที่10เขาเดินลงไปใต้คฤหาสน์และเจอบางสิ่งที่ทำให้ลมหายใจแทบหยุดลง เสียงกระซิบจากใต้พื้น ภาพถ่ายของชายที่ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน และชื่อของเขา ถูกเขียนเอาไว้ ก่อนที่เขาจะได้ก้าวเข้าไปที่นั่นด้วยซ้ำ เขาคือเหยื่อ หรือมีบางอย่างที่ตามหาเขามาตลอด ถ้าคุณคิดว่านี่คือแค่เรื่องรักต่างวัยธรรมดา คุณคิดผิดอย่างร้ายแรง เรื่องราวนี้จะพาคุณดำดิ่ง สู่คฤหาสน์แห่งคำสาปที่ไม่มีใครเคยออกมาได้ แม้แต่เสียงสุดท้าย ก็ยังคงก้องอยู่ในความเงียบ นักศึกษาหนุ่มชื่อธันวา อายุเพียง 23 ปี เรียนวิศวกรรมในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่เบื้องหลังความเงียบขรึมของเขา คือความจนที่กัดกินหัวใจทุกวัน ธันวาไม่มีพ่อ แม่ก็ล้มป่วยนอนติดเตียง เขาต้องทำงานส่งของกลางคืน กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทนข้าวทุกมื้อ จนวันหนึ่ง มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตของเขา เธอชื่อคุณสุดา เจ้าของคฤหาสน์หลังใหญ่กลางเมือง อายุ 70 ปี ผิวขาวซีด นิ้วมือเต็มไปด้วยแหวนเพชร แต่ดวงตากลับเย็นเยียบจนทำให้ธันวาสะอึกเมื่อสบตา คุณสุดายื่นข้อเสนอแปลกประหลาด ขอแต่งงานกับเขา ไม่มีข้อแม้ ไม่มีสัญญา แค่ให้เขาย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์ด้วยกัน แลกกับเงินก้อนโต และสัญญาว่าจะช่วยรักษาแม่ของเขาให้หาย ธันวาตอบตกลงภายใน3 วัน เขาแต่งตัวด้วยสูทมือสอง ยืนอยู่ข้างหญิงชราหน้าต่างงานแต่งงานสุดหรูหรา ท่ามกลางแขกเหรื่อที่เขาไม่รู้จักแม้แต่คนเดียว ในคืนนั้น เขานอนบนเตียงขนาดคิงไซส์ข้างๆหญิงที่เขาเพิ่งเรียกว่าภรรยา กลิ่นเครื่องหอมในห้องรุนแรงจนแสบจมูก ผ้าม่านสีเลือดหมูพลิ้วไหวเบาๆแม้หน้าต่างจะปิดสนิท ผ่านไป10 วัน ธันวาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างในตอนกลางคืน เสียงลากเท้าเบาๆบนพื้นไม้ เสียงกระซิบคล้ายคนแก่ร้องไห้ เขาตื่นขึ้นกลางดึกทุกคืน เหงื่อเย็นเปียกทั่วหลัง แต่เมื่อเปิดประตูออกไป ก็ไม่พบใคร จนเช้าวันที่ 11 เขาเดินผ่านห้องห้ามเข้า ห้องที่คุณสุดาเคยบอกว่าอย่าเปิดเด็ดขาด แต่ประตูเปิดแง้มไว้เล็กน้อย เหมือนมีใครต้องการให้เขาเข้าไป ธันวาชะโงกหน้าดู ในห้องนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหน้าต่างบานเล็กที่ส่องเข้ามา เขาก้าวเข้าไป กลิ่นเหม็นเปรี้ยวชื้นตีเข้าจมูกจนแทบอาเจียน บนผนัง มีภาพถ่ายเก่าๆ หญิงชราหน้าตาคล้ายคุณสุดา แต่ในภาพ มีชายหนุ่มอีกหลายคนยืนอยู่ข้างๆ เธอ ทุกภาพ ถ่ายในวันแต่งงาน ชื่อของพวกเขา ถูกเขียนด้วยลายมือหวัดๆใต้กรอบรูป ธันวาค่อยๆอ่านชื่อทีละภาพ เขาพบว่า ชายทุกคนในภาพเหล่านั้น ล้วนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในข่าวหน้าหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ทันใดนั้น เขาหันไปเห็นกระจกบานใหญ่ ตรงกลางห้อง เงาของเขาในกระจก ไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไป ข้างหลังเขา คือคุณสุดา แต่ใบหน้าของเธอในกระจก บิดเบี้ยวผิดรูป ริมฝีปากยิ้มแสแยกกว้างเกินมนุษย์ ดวงตาดำสนิท และมือที่ยื่นมาแตะไหล่เขาอย่างแผ่วเบา เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งที่ไหลผ่านสันหลัง เจ้าคนที่13หล่อที่สุดเลยนะ ธันวา หัวใจของธันวาเต้นแรงราวกับจะระเบิด เหงื่อไหลซึมทั่วใบหน้า ขาเริ่มสั่น แต่ร่างกลับขยับไม่ได้ เสียงฝีเท้าช้าๆ ลากยาวกับเสียงของคนสูงวัย เดินวนรอบตัวเขาในความมืด กลิ่นน้ำหอมที่ฉุนจัด เปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่าเปื่อย เหมือนร่างบางอย่างกำลังสลาย เขาเหลียวมองรอบห้อง พยายามหาทางหนี แต่ประตูห้องปิดลงช้าๆ เองโดยไม่มีใครแตะต้อง ภาพถ่ายในห้อง เริ่มสั่นไหว เหมือนมีบางอย่างในกรอบพยายามจะหลุดออกมา ธันวาเดินถอยหลัง สะดุดเข้ากับหีบไม้เก่าที่ตั้งอยู่มุมห้อง เขาเปิดมันด้วยมือสั่นเทา ภายใน มีซองจดหมายหลายสิบฉบับ เขียนด้วยลายมือเหมือนกันทั้งหมด กระดาษเปื้อนคราบน้ำตา และเลือดแห้งกรัง ถ้าคุณเจอจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าคุณคือเหยื่อคนต่อไป ธันวาอ่านออกเสียงในใจ มือเริ่มสั่นหนักขึ้น จดหมายแต่ละฉบับ เขียนโดยชายหนุ่มต่างชื่อต่างอาชีพ แต่มีจุดจบเหมือนกัน ถูกขังในบ้าน ถูกบังคับให้รัก และถูกใช้ ไม่มีใครได้ออกไป ไม่มีใครรอด ธันวาค่อยๆหันกลับไป เสียงหายใจแผ่วๆอยู่ชิดหลังเขา คุณสุดายืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเธอ ถือกรรไกรตัดดอกไม้ปลายแหลม เส้นผมขาวของเธอปลิวไหวทั้งที่ไม่มีลม ริมฝีปากยังคงยิ้ม แต่ดวงตานั้น เต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่เย็นเยือก เธอกระซิบอีกครั้ง คราวนี้เสียงแหบพร่า เหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ฉันจะรักเธอตลอดไป แม้ร่างเธอจะไม่หายใจแล้วก็ตาม ธันวาก้าวถอยหลัง แต่หลังชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ กรรไกรในมือของหญิงชรา สะท้อนแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง เป็นประกายวาววับหน้าขนลุก เขารวบรวมแรงสุดท้าย ผลักร่างของคุณสุดาออกไป หญิงชราล้มลงกับพื้น เสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นทันที หนีไม่พ้นหรอกลูก ไม่มีใครเคยหนีออกจากที่นี่ได้ ธันวาวิ่งออกจากห้อง ทางเดินยาวในคฤหาสน์กลับดูยาวขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวของเขา เหมือนย่ำอยู่กับที่ กรอบรูปบนผนัง ทุกบานเปลี่ยนเป็นใบหน้าของเขา ราวกับเขากลายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันไปแล้ว เขาเปิดประตูหน้า แต่ข้างนอกไม่ใช่ถนนที่เขาเคยเห็น มันคือทุ่งหญ้าสีเทาหม่น ไร้แสง ไร้เสียง ไร้ทางออก เขาหันหลังกลับ แต่ประตูบ้านหายไป คฤหาสน์ทั้งหลัง หายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงเสียงกระซิบจากเงามืด เจ้าคนที่13อยู่กับฉันตลอดไปเถอะนะ เสียงนั้นกระซิบซ้ำและซ้ำเล่า แผ่วเบา แต่บาดลึกเข้าในหัวใจของเขา ธันวาตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ขาของเขาหนักขึ้น เหมือนมีโซ่ล่ามไว้ใต้พื้นดิน ในเงามืดข้างหน้า เขาเห็นร่างของชายหนุ่ม12คน ยืนเรียงราย ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ พวกเขายื่นมือมาหาเขา พร้อมเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นจากใต้พื้นดิน มาเป็นของเรา มือที่ยื่นออกมา เย็นเยียบ แห้งกรัง และเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเปรี้ยวของดินเปียก ธันวาพยายามถอยหนี แต่เท้ากลับจมลงในพื้นหญ้า เหมือนโคลนดูด ยิ่งดิ้น ก็ยิ่งจม ใบหน้าของชายทั้ง12ปรากฏชัดขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ปากยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่ถูกบังคับให้ยิ้ม พวกเขาเข้ามาใกล้ ล้อมรอบเขา เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงร้องไห้ เสียงคร่ำครวญ เสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ไม่มีทางหลุดพ้น ทันใดนั้น ฟ้าผ่าลงกลางทุ่ง แสงแวบเดียว เผยให้เห็นร่างของคุณสุดา ยืนอยู่บนเนินหญ้า ชุดคลุมสีดำสนิท ผมขาวปลิวกระจาย ใบหน้าไร้ริ้วรอย แต่ในแววตา มีอายุพันปีที่สั่งสมความตาย เธอยกมือขึ้น ชี้ตรงมาที่ธันวา เจ้าคือจิตสุดท้าย ที่จะทำให้ข้าสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อคำพูดนั้นจบลง พื้นดินใต้เท้าธันวา เริ่มแตกออก เผยให้เห็นโพรงมืดลึก กลิ่นเลือดสดพุ่งขึ้นมาตีจมูกอย่างรุนแรง เสียงหัวใจของเขา ดังก้องในหู รัวแรง เหมือนจะระเบิดออกจากอก เขาแหงนมองฟ้า ท่ามกลางความมืด มีเพียงดวงจันทร์ที่เปื้อนสีแดง เหมือนรอยเลือดหยดลงบนฟ้า เขาตะโกนอีกครั้ง ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของเขาถูกกลืน ลงไปในโพรงแห่งความตายตรงหน้า แขนข้างหนึ่ง ของใครบางคนโผล่ขึ้นมาจากโพรงนั้น เต็มไปด้วยแผลผุพอง เล็บยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ มันคว้าข้อเท้าของธันวา บีบแน่น เย็นชืดจนรู้สึกเหมือนกระดูกกำลังแตกร้าว เงาอีกหลายเงา เริ่มปีนขึ้นจากหลุม ล้อมรอบเขาไว้ทั้งหมด และเสียงนั้น เสียงของคุณสุดา กระซิบอีกครั้ง ไม่มีใครได้รักเจ้าเท่าข้าอีกแล้วธันวารู้สึกเหมือนร่างถูกดูดลงไป หัวใจเต้นแรง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากลำคอ อากาศรอบตัวเย็นจัด หนาวจนกระดูกสั่น เขาพยายามยกขาขึ้น แต่แรงทั้งหมดในร่างหายไปอย่างลึกลับ ร่างของเขาถูกลากช้าๆ ลงไปในโพรงลึก มือหลายคู่ จับแขน จับขา ดึงเขาให้จมลงไป เสียงหัวเราะของหญิงชรา ดังแทรกในทุกอณูของอากาศก้องสะท้อนอยู่ในหัว จนเหมือนกำลังจะแตกออกเป็นเสียงๆ ในที่สุด เจ้าก็เป็นของข้าอย่างสมบูรณ์ธันวาพยายามจ้องตาคุณสุดา ในแววตานั้น ไม่มีความเศร้า ไม่มีความรัก มีแต่เงามืดที่ไร้ขอบเขต และหิวกระหาย แสงจันทร์ส่องกระทบร่างของธันวาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะหายไปในความมืดสนิทใต้พื้นดิน ภายในโพรง มีเสียงกระซิบเป็นร้อยเสียง เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความหวาดกลัว แต่เสียงของธันวา คือเสียงใหม่ล่าสุด ที่ถูกเติมเข้าไปในบทสวดของผู้ถูกขัง ในคฤหาสน์หลังเดิม กรอบรูปใหม่ ถูกแขวนไว้ข้างผนัง ชายหนุ่มในรูป ยิ้มบางๆ สายตาเศร้า ชื่อใต้ภาพ คือธันวาสามีคนที่13รูปถ่ายของธันวา แขวนเรียงเคียงข้างกับชายอีก12คน ในห้องโถงที่เย็นเฉียบ ไร้เสียงคน ไร้แสงอาทิตย์ส่องถึง พื้นไม้แผ่นเดิม ส่งเสียงลั่นเอียด เมื่อมีใครบางคนเดินผ่าน หญิงสูงวัยในชุดผ้าไหมสีดำ นั่งอยู่กลางห้อง หวีผมยาวสีขาวของตนอย่างแผ่วเบา ดวงตาเมื่อลอย แต่ริมฝีปาก ยังคงยิ้มอ่อน เธอวางหวีลง หยิบสมุดปกหนังเก่า เปิดหน้าสุดท้ายที่ว่างเปล่า และจดชื่อลงไปด้วยลายมือหวัดๆธันวาวงจันทร์ จากนั้น ก็วาดวงกลมรอบชื่อ ก่อนจะปิดสมุดลงอย่างช้าๆ เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น หญิงชราเงยหน้าขึ้น แววตาเปล่งประกายบางอย่าง ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ถึงเวลาเริ่มต้นบทใหม่เสียที เธอค่อยๆลุกขึ้น เดินไปยังประตูบานใหญ่ เปิดออกช้าๆ ชายหนุ่มอีกคน ยืนอยู่หน้าคฤหาสน์ กระเป๋าเป้พาดบ่า ยิ้มเขินเล็กน้อย สวัสดีครับผมชื่อภูผาได้ข่าวว่าที่นี่เปิดรับสมัครคนดูแลสวน หญิงชราหรี่ตา ยิ้มบาง และพยักหน้าเชื้อเชิญ เข้ามาสิ ที่นี่ไม่เคยขาดคนหนุ่มเลยสักวันเดียว ภูผาก้าวเท้าเข้าไปในคฤหาสน์ทันทีที่ประตูปิด เสียงคลิกจากกลอนเหล็ก ดังก้องในโถง กลิ่นไม้เก่า ผสมกับกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้แห้ง ลอยคลุ้งในอากาศ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือก ทั้งที่เป็นช่วงบ่ายแก่ เขาเหลือบมองไปรอบๆ พยายามไม่แสดงความรู้สึก แต่ขนบนแขนกลับลุกซู่ กรอบรูปบนผนัง สะกดสายตาเขาไว้ชั่วครู่ ใบหน้าชายหนุ่มแต่ละคน ดูคุ้นอย่างประหลาด โดยเฉพาะภาพสุดท้าย ชายหนุ่มที่ชื่อธันวา ในแววตานั้น เหมือนมองตรงมาที่เขา คนพวกนี้เป็นใครหรือครับ ภูผาถามพลางยิ้มแย่ๆ แต่หญิงชรากลับยิ้มกว้าง อดีตลูกจ้างของฉัน ทุกคนมีพรสวรรค์บางอย่างที่พิเศษ เธอเดินนำเขาไป เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น เป็นจังหวะสม่ำเสมอ น่าประหลาดใจที่เสียงนั้น กลับดังกว่าเสียงหัวใจของเขาเสียอีก เธอเปิดประตูบานหนึ่ง เผยให้เห็นสวนหลังบ้านกว้างขวาง ต้นไม้สูงทึบ บังแสงจนแทบไม่เห็นท้องฟ้า เจ้าจะอยู่ดูแลที่นี่ เธอชี้ไปยังบ้านไม้เล็กๆ มุมหนึ่งของสวน ลึก และแยกตัวจากตัวคฤหาสน์ภูผาพยักหน้า แม้ในใจจะเริ่มมีบางอย่างเตือน แต่คำว่าเงินเดือนสูง ยังคงดังก้องในหัว เขาเดินไปยังบ้านพักหลังเล็ก แต่ไม่ทันได้เปิดประตู สายตาก็เหลือบไปเห็นเงาบางอย่าง ผ่านหน้าต่างบานเล็กของคฤหาสน์เงานั้น ยืนอยู่หลังม่าน จ้องมาทางเขา นิ่งสนิท และไม่เคลื่อนไหวเลยแม้แต่นิดเดียว ภูผาขมวดคิ้ว พยายามมองให้ชัด แต่เงานั้นหายวับไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ เขายืนนิ่ง หัวใจเต้นถี่ ความรู้สึกเย็นวาบไล่ขึ้นจากส้นเท้า ไปจนถึงท้ายทอย แต่เขากลับฝืนยิ้ม และเปิดประตูบ้านไม้หลังเล็ก เสียงบานพับเก่าครางเบาๆ อากาศด้านในอับชื้น และมีฝุ่นเกาะเต็มทุกมุม บนโต๊ะไม้เก่า มีสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ ปกหนังสีน้ำตาล ขอบมุมขาดรุ่ย เขาเปิดออกช้าๆ หน้ากระดาษแรก คือรายชื่อบุคคล เขียนด้วยหมึกสีดำจางๆ ธันวา ปกรณ์ สิทธิชัย และอีกหลายชื่อ ก่อนจะมาสุดที่ชื่อของเขาเอง ภูผา ลายมือเดียวกับชื่ออื่น ถูกเขียนทิ้งไว้ ราวกับมีใครรู้ว่าเขาจะมา ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านพัก ปิดเองดังปัง ลมเย็นพัดวูบผ่านหลังต้นคอ ภูผาหันขวับ เงาหญิงชรา ยืนอยู่หน้าประตู เงียบ และสง่างาม อ่านเจอแล้วใช่ไหม เสียงของเธอไม่ดัง แต่ชัดเจน ทุกคนที่เข้ามาที่นี่ ต่างมีเหตุผลของตนเอง แต่สุดท้าย ก็เลือกที่จะอยู่ตลอดไป ภูผาค่อยๆวางสมุดลง เขาหันมามองเธอ คราวนี้ ในแววตาเขา ไม่มีความสงสัยอีกแล้ว เพียงแต่มีความเข้าใจบางอย่าง ที่ก่อขึ้นในใจอย่างเงียบงัน เขาพยักหน้าเบาๆ ช้า มั่นคง ครับ ข้างนอก ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มหม่น ใบไม้ในสวนเริ่มร่วง ลมเย็นพัดผ่านอย่างเงียบงัน ภาพกรอบรูป ที่เคยจบที่ชายหนุ่มคนที่ 13 ตอนนี้ ถูกเติมเต็มด้วยภาพถ่ายใหม่อีกหนึ่งภาพ ชายหนุ่มในเสื้อยืด ยิ้มบางๆ สายตาแน่นิ่ง ชื่อใต้ภาพ ภูผาผู้ดูแลสวนคนสุดท้าย และในความเงียบของค่ำนั้น เสียงหวีผมของหญิงชรา ยังคงดังเป็นจังหวะ ในคฤหาสน์ที่ไม่เคยหลับไหลอีกเลย